ค่ำคืนนี้ใครคิดถึงคุณเหลือเกินขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ ห้า ใบนะคะ ควีนถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ห้าดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม แฮงแมน พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ The Fool นะคะ พลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม แล้วก็คนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นโสดอยู่หรือเปล่านะคะ โสดไม่ผูกมัดกับใคร โสดมีคนในใจ โสดมีคนให้คิดถึง เพิ่งทะเลาะกันมา เพิ่งมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันมา ตัวคุณเองก็เป็นสายสตรองนะคะ อยู่ได้นะคะ เป็นคนเก่ง จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้เองอยู่แล้วนะคะ นิ่งๆเงียบๆนะคะ เหมือนกับชีวิตไม่มีเขาก็ได้แต่ลึกๆภายในใจนั้นยังไม่ลืมเขายังคงคิดถึงเขาอยู่ พลังงานของการอยู่คนเดียวแล้ว เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว หรือว่าเป็นโสดนะคะ โสดจากการทะเลาะนะคะ หันหลังให้กันมา เดินออกจากกันมา เดินออกจากชีวิตกันมา แต่ว่ายังคงคิดถึงอยู่นะคะ ยังไม่ได้ มูฟออน ซะทีเดียวแล้วก็ยังคงคิดถึงเขาสามถ้วยตรงนี้นะคะ อาจจะหมายถึงคุณอยู่กับเพื่อนกับฝูงใช้เวลาส่วนใหญ่เข้าสังคมนะคะ อาจจะเพราะเพื่อให้คลายความคิดถึงเขาก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่คิดถึงคุณเหลือเกิน เขาจะเป็นใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย คิงถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สี่ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ พลังงานของความคิดถึงเหลือเกินนะคะ คิงถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เจ็ดดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม The Star พลังงานของคนราศีกุมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุลมนะคะ ที่ขึ้นมา พลังงานของ The Star ก็อยู่คนเดียว ความสันโดษ ทบทวนตัวเองนะคะ ให้เวลากับตัวเอง เจ็ดดาบ มีความลับ เก็บซ่อนความลับ เก็บซ่อนความรู้สึก เก็บซ่อนความคิดถึง เก็บซ่อนความเหงา เก็บซ่อนความเศร้านะคะ คิงถือถ้วยคือช่วงเวลาของการทบทวนตัวเอง หรือเขาก็อาจจะเป็นคนโรแมนติกคนหนึ่งนะคะ มีความอบอุ่นอ่อนโยนเนาะ คิงถือไม้ก็เป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจ มีความแน่วแน่คนหนึ่งนะคะ พลังงานของเขาเหมือนอยากทักมาหาคุณด้วย แต่ก็มีอีโก้มีทิฐิในตัวเองด้วย ก็เลยนิ่งๆเงียบๆ ภายใต้ความนิ่งๆเงียบๆนั้นก็เก็บซ่อนความคิดถึง ความเหงาความเศร้านะคะ ที่มีในหัวใจเอาไว้ด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าถ้าเขาคิดถึงคุณแล้วเขาจะทำยังไงต่อนะคะ ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ถ้าเขาคิดถึงคุณแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ The Devil นะคะ พันธนาการที่มีในหัวใจความหึงความหวงนะคะ เจ้าเข้าเจ้าของ หนึ่งถ้วยนะคะ ความรักความผูกพัน เขาจะทำยังไงอีก เก็บซ่อนมันไว้ เก็บกดมันไว้ รู้สึกยังไงก็เก็บมันเอาไว้นะคะ หกเหรียญขอโอกาส เจ็ดไม้ต่อสู้ฝ่าฟัน จริงๆเขาอยากขอโอกาสกับคุณ เขาอยากทักมาหาคุณมากๆนะคะ แต่กำลังต่อสู้กับความคิดของตัวเองอยู่ระหว่างทักคุณมาดีไหม หรือว่านิ่งต่อไปดีนะคะ พลังงานของคุณนะคะ เหมือนกับเขาเดาใจคุณไม่ได้ ควีนถือไม้คือสายสตรองที่เข้มแข็งอยู่ได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เก็บซ่อนเก็บกดความรู้สึกนั้นไว้ภายในใจนะคะ เก็บซ่อนแฮงแมนไว้ภายในใจ ความคิดถึงที่ยังไม่ มูฟออน จากเขาไว้ภายในใจนะคะ พลังงานของเขาเนาะ ใจอ่อนบ้าง หยิ่งบ้าง ใจอ่อนบ้าง หยิ่งบ้างนะคะ เก็บซ่อนความรู้สึกความสับสนนั้นไว้ ความว้าวุ่นกังวลใจไว้ ความเหงา ความเศร้า ความคิดถึงไว้ แล้วก็อยู่คนเดียว พยายามเยียวยาหัวใจตัวเอง แล้วก็ประคับประคองสติของตัวเองด้วยนะคะ ยังคงคิดถึง ยังคงห่วงใยเสน่หาโหยหาจินตนาการถึงอยู่นะคะ The Devil เนาะ ยังรัก ยังห่วงใยนะคะ พลังงานของซาตานนะคะ ความหึงความหวง การเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ความโกรธความงอนนะคะ The Devil เนาะ ส่วนหนึ่งถ้วยนะคะ ความจริงใจ ความหวังดี ความปรารถนาดี ความรักนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณหมดเลย ยังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะคะ แต่ต้องเก็บไว้ ต้องกดไว้ ต้องซ่อนไว้ ต้องนิ่งไว้นะคะ ภายในใจนี่อยากพูดคุยมาก อยากขอโอกาสมากๆ แค่ความคิดของตัวเองตอนนี้ก็คือตีกันจะแย่แล้วนะคะ ในความคิดของเขา ในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ คิดถึงมาก รู้สึกมาก รักมาก ห่วงมาก หึงมากนะคะ แต่ยังไม่กล้าที่จะทักมานะคะ อาจจะต้องรออีกสักพัก ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บกดอาการนะคะ เก็บซ่อนอาการ หากวันหนึ่งที่เก็บไม่ได้ กดไม่ได้ ก็มีเกณฑ์ว่าน่าจะทักมาหาคุณ เพราะว่าพลังงานของเขาที่ขึ้นมาก็ฟุ้งซ่านเหลือเกิน เกี่ยวกับความรู้สึกความคิดถึงที่มีให้กับคุณนะคะ